สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาพักที่ติดใจโฮมสเตย์สวนผึ้งกันนะคะ สำหรับติดใจโฮมสเตย์ เป็นที่พักสไตล์โฮมสเตย์และแคมปิ้ง ที่อยู่ห่างจากตัวเมืองเพียงนิดเดียว มีธรรมชาติล้อมรอบ และลำธาร น้ำใสไหลผ่านที่พักตลอดทั้งคืน ทำให้เราพักผ่อนอย่างเต็มที่เมื่อได้เข้ามาพัก อีกฝั่งของที่พักเรา ก็จะมีอีกหนึ่งที่ตั้งแคมปิ้ง ซึ่งทั้งสองที่พักสามารถลงมาเล่นน้ำที่ลำธารได้ตลอด แต่ก็มีกฎอยู่ว่า หลังห้าทุ่ม จะต้องงดใช้เสียง เพื่อลดการรบกวนผู้อื่นเวลาพักผ่อนค่ะ เมื่อเราเดินขึ้นเนินมา สิ่งแรกที่พบก็คือบ้านพักแบบโฮมสเตย์ และถ้าได้เดินเข้าไปอีกหน่อย ก็จะพบกับลานกว้าง ที่จะให้เราเลือกเข้ามาจับจองพื้นที่ตั้งแคมปิ้ง เราสามารถเลือกได้ว่าจะกางเต็นท์ที่ริมลำธาร หรือกลางแจ้ง เพื่อรับบรรยากาศยามค่ำคืน สำหรับค่าใช้จ่ายในการเข้าพัก โฮมสเตย์พักสองคนราคา แปดร้อย บาท ถ้ามาเพิ่มคิดคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท โฮมสเตย์พักสี่คนราคา หนึ่งพันห้าร้อย บาท สำหรับหลังนี้สามารถลงเล่นน้ำในลำธารได้จากหน้าบ้านเลยค่ะ ถ้ามาเพิ่มคิดคนละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาท เต็นท์พร้อมอุปกรณ์การนอน ราคา สองร้อยห้าสิบ บาทต่อคน และถ้านำเต็นท์มาเอง ราคา หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทต่อคน มีบริการให้เช่าพัดลมด้วยนะคะ ราคา สี่สิบ บาทค่ะ และอีกส่วนสำคัญก็คือห้องน้ำ ห้องน้ำของที่นี่สะอาดค่ะ เจ้าของดูแลดี ซึ่งจะเป็นห้องน้ำรวมนะคะ มี แปด ห้อง แยกชายหญิง ไม่มีเครื่องทำน้ำอุ่นค่ะ อย่าลืมเตรียมผ้าขนหนูและเครื่องอาบน้ำมาด้วยนะคะ สำหรับอาหารที่นี่ สามารถทำอาหารได้นะคะ หรือจะใช้บริการ ก็จะเป็นอาหารตามสั่งและหมูกระทะ สามารถโทรสั่งกับร้านโดยตรง เพื่อมาส่งที่บ้านพักได้เลยค่ะ อาหารเช้าไม่มีนะคะ แนะนำให้เตรียมของกินเข้ามาเองค่ะ เพราะชีวิตต้องการพักผ่อน อย่าลืมมาชาร์จแบตร่างกายกันนะคะ ถ้าชอบยังไงก็ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ